วนใครอยากได้ขัน1น,นึ่งหมื่นคะแนนถ้าไม่ถ้าไม่ถึงก็ต้องติดลบมเนาะใช่ซึ่งเกิดกาการเล่นยังไงกันนะ,ะเดี๋ยวนะครับพี่จะให้ท่อหนึ่งท่อต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกปิงปอง <c oughs> ให้น้ำเต็มให้น้ำเต็มนี้โดยที่จะต้องตักน้ำจากตรงนั้นมาใส่ในนี้ทำยังไงก็ได้ พี่ขายก่อนน้องจะซื้ออะไรถ้าน้องไม่ซื้อน้องต้องซื้อมูนนะไม่มีฮ่าผู้ชายอนุโลมนะครับเสื้อกางเกงเราใช้ได้หมดเลยเสื้อพี่นัทได้อ่ะเอาเอาไหมเอาอะไรพันเท่าไหร่นะคะห้าห้าพันใช่ไหมขันหนึ่งหมื่นอ๋อหนึ่งหมื่นถ้วยห้าร้อยใช่ไหมครับใช่ ไอวหนึ่งพันหน้อนห้าร้อยกแล้วก็ช้อนช้อนหนึ่งร้อยถ้าซื้อขันแล้เอาขันลไ่เลกเลอา้ค่ในเกถ้าพี่คืนไม่ต้องเอาะแนเอ๋แล้วขแนนขอขวดน้ำสมมติแล้วน้องทำมิชชั่นทำเด็จพี่บวกขห้นหนึ่งแสนคะแนนคุ้มนะคุ้มนะสมมติล้าทำได้ใช้ขันมาแบบนี้แต่ตอนนี้วิกี่ันเณรลายล้านจำไม่เดี๋ยวเขาเป็นลบสมมติเขาเป็นลายเอาอะไร แก้หนามไปตั้งแก้แก้หนามนะคะอ่าขยับไปนู่นอีกเอาลนลนคิดกดขึ้นเรื่อยๆอ่าตรงนั้นแหละเไม่พี่เดี๋ยวพี่เหี้ยใครวิ่งไวๆบ้างอ่ะไม่จำเป็นต้องวิ่งคนเดียวนะช่วยช่วยกันได้เวียนกันก็ได้ที่ตรงไหนมีตรงนี้ถ่าลูกหายูปนี่มีอย่างนี้ใต้มือใต้มือแถไวนี่นี่นี่งั่นลุงสาวเมื่อกี้ของน้องจะยังเห็นคนใหมน้ำไปเลยไป เดี <Okay. S 2> mm ๋ยวคเดียวอ่ะพี่ลูกจ้อช่วยนอมม่อสิ่ยดูทำไมมี่ช่วยับน้มไห้แ้วคนเดียก็ไหนื่่ะถ้าเป็นไม่ไงว่าแล้วนี่ไงเอามือเอามือมาป้องกั พี่หนูไม่มีพี่มีถุงไงหนูไม่หนูใส่สุนทรงเก็บรอบบ้านน้อนเต็มแล้วเหรอร้ว้วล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 ้วะวัายังไงตีมดีดีน้กน้ไหมเนี่ยวิ่งลูกวิ่งวเลยไปเลยลูกวิ่งเลยมาอุดไปดกอันนี้ เราใช้ผ้าสีเป็นประโยชน์ได้นะเนาะโดนกูคนเยอะเปียกมาแล้วัวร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 ัร ไอ้เอวเลยลืมเลยไม่ตีมันหรอกมันดูแลงั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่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 รัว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 จู้จู้รัวเดี๋ยวผมก็จะเลือกสินี่นะตรงนี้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 รัวเสร็จแล้วใช่ไหมดียังไม่ ยังไม่เต็มยังไม่เต็มไม่ตอนแรกมันเต็มไปสองล้วน้องพี่เต็ไม่ได้เอาเงินไปเลย เพี่มันเต็มแล้วสองรอบแล้วมทำไมมี่ทำไมยไมยเต็มเลยี

กลับให้ดีกลับให้ดี จำไปด้วยนะพอสวัสดีได้เท่าไร่ได้คะแนนเท่าไรบวกเท่าไรหนึ่งแสนครับเปล่าหนึ่งแสนลบพันไปลบไปหนึ่งพันเหลือลบหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าหมื่นคะแนนคะแนนคงเหลือเท่าไรครับเหลคะแนนหนึ่งโอ้โหเขาม่ต้องเนสิบล้านนี่เดี๋ยวพูดราคาโอ้เราสิบล้านคนอื่เล่นได้เลยไหมเราเล่นเลยเหลือเท่าไร่อ่ะเก้าหมื่นเก้าหมื่นครัหนึ่งแสนลบได้ลบไปหนึ่งหมื่นละเก เกมาหื่นโอเคเก้าหมก่นเก่งมากเก้าม่เฮ้ยเก่งางมาไหมเกียรมากจมากเอไปชื่อเลยนั่งๆ่งนั่งังก่อนมีอะไรมปัจจัยภายนอกค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะโอ้โหแลยวนี้มีกล้องไหมคะใช่รเวลาจริงจไม่เคย้าทีแรกตอนทีแรกเต็มแล้วอดถือว่าเร็วมากแต่วังหวะที่ปหดแรงแล้วืลอไม่ทรายเข้ามา ใช้มือตันแ,แ,แล้วก็ขายอุปกรณ์ให้นั่งพักรั่วเปียกรั <laughs> ่วเปียก <c oughs> ไม่เป็นไรนะ